สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวเด็ดพารวย ผมอาจารย์ออสตักศิลาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับตรงกับคลิปเลขเด็ดรัฐบาลไทย ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนอ้าย ปีขานต่อปีเถาะ ก็ปฏิทินระบบจันทรคตินะครับก็เปลี่ยน ปีนักษัตริย์แล้ว เป็นปีเถาะแล้วนะครับ ผมก็จะมาดูดวงชะตาของ วันนี้นะครับเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ควรทำการมงคล ใดๆครับ สีมงคลได้แก่สีขาวสีครีมกระตุ้นเรื่องการเงิน อัญมณีที่กระตุ้นเรื่องการเงินได้แก่เพชรไข่มุก ทิศการเงินได้แก่ทิศตะวันออก เวลาสะดวกของวันนี้นะครับเวลา เก้านาฬิกา สีที่ไม่ควรใช้นะครับ ได้แก่สีชมพู สีเทา สีฟ้าสีน้ำเงิน สีเขียวสีม่วงสีดำนะครับ วันนี้นะครับผมแนะนำนะครับ ให้ทุกท่านนะครับทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำ ท่านที่ บนบานศาลเก่าอะไรไว้นะครับขออะไรไว้นะครับก็อย่าลืมนะครับ สำเร็จแล้วก็อย่าลืมแก้บนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม แนะนำให้ท่านนะครับ อธิษฐานขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านของท่าน เป็นเทพนะครับผู้หญิงนะครับ และ ควรเสี่ยงโชค เกี่ยวกับบ้านเลขที่ของท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาโปรโมทนะครับสถาบันตักศิลาโหรานะครับ ได้เปิดการเรียนการสอนหลายวิชานะครับทั้ง ออนไลน์ onsite นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น ภาคพยากรณ์ ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิล วิชาเจ็ดตัวเก้าฐานโหนไทยหนู ศาสตร์พิธีกรรมต่างๆเบื้องต้นและเบื้องสูง วิชาทักษะมหายุคนะครับ และศาสตร์ต่างๆอีกหลากหลายวิชานะครับ และเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมาเปิดสอนคอร์ส วิชาทักษะมหายุค ภาคพื้นฐานนะครับเรียนฟรีนะครับ ท่านผู้ใดนะครับ สนใจที่จะ เรียนวิชาใดนะครับก็ติดต่อมาที่ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม นะครับท่านอาจารย์ยาขัตติยวัฒน์เจ้าของสถาบันตักศิลาด้วยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาให้ตัวเลข ดาวเด่นของงวดรัฐบาลนี้นะครับ เราก็มาอัปเดตของงวดที่แล้วนะครับ ที่ผมให้ไว้ในตารางก็จะมีเลขแปดเก้า แต่ตัวเด่นของผมนะหลุดไปครับ มาเข้าตัววินนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มที่มีโชคลาภด้วยครับ ผมก็จะมาใช้หลักวิชานะครับทักษะมหายุค และวิชาการให้เลิก ขั้นสูงนะครับมาจับดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับ ดาวเด่นดวงวันนี้นะครับช่วงเวลาของเลขรัฐบาลไทยเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ดาวดวงแรกเลยนะครับเป็นดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ ดวงที่สองนะครับให้เป็นดาวเสาร์เจ็ด ดวงที่สามนะครับ ให้เป็นดาวพระเกตเก้านะครับ สามดวงนี้นะครับเป็นดาวเด่นของผมนะครับ และมาชมอีกสามดวงที่เหลือนะครับ ดวงที่สี่นะครับผมให้เป็นดาวพระราหูแปด ดวงที่ห้านะครับ ให้เป็นดาวพระรหัสห้าครับ และดวงสุดท้าย นะครับให้เป็นดาวศุกร์หกนะครับ ก็ครบแล้วทั้งหกดวง ท่านก็สามารถนำตัวเลขของผมนะครับไปจับวินจับไขว้สับตำแหน่งสองตัวสามตัวนะครับ ตามที่ท่านชอบนะครับ หรือท่านก็ เอาตัวเด่นของอาจารย์ท่านอื่นนะครับมาจับเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาตัวเด่นของผมมาจับให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ก็จะมีดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งหก เอาเจ็ดมาจับนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดหก และอีกดวงหนึ่งนะครับ เอาเก้ามาจับ เก้าแปด เก้าห้าเก้าหก ครับ ส่วนที่เหลือท่านก็สามารถนำมาจับเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามตัวนะครับผมก็มีอยู่สามชุดด้วยกันนะครับก็จะมาให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ เอาไปเสี่ยงกันเลยนะครับ มีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดเก้าห้านะครับไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่เลยได้ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม นำตัวเลขของผมไป ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมก็ขอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านติดตามนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ ส่วนสองตัวนะครับผมฟันนะครับสองตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับ ชอบดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ ดวงแรกนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับเป็นดาวเสาร์เจ็ดนะครับสองดวงนี้นะครับ ท่านก็วิ่งลูดได้เลยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบ ตัวเลขของผมนะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มเข้ามาได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็แอดไลน์มาที่แอดโหราพารวยแปดแปดนะครับก็จะมีแอดมินคอยช่วยเหลือท่านนะครับเข้ากลุ่มฟรีครับ อย่าลืมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โชคดีเฮงๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็ต้อง จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปรัฐบาลงวดหน้านะครับ โชคดีครับสวัสดีครับผม